สวัสดีครับ ในวันนี้ก็ยังจะเป็นคอนเทนต์พระใหม่นะฮะของผมอยู่นะ ในวันนี้เนี่ยจะเป็น ครูบากฤษดานะครับ ก็ครูบากฤษดาเนี่ยก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักท่านอยู่แล้ว นะท่านเนี่ยจริงๆเริ่มดังมาตั้งแต่ปีราวๆปี50นะ50ต้นๆ2550ต้นๆเนี่ยท่านก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วว่าเป็นเกจิที่เสกพระได้เก่ง นะฮะ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักท่านคร่าวๆนะเป็นประวัติของท่านแบบที่ผมใช้การจำเอาอย่างเดียวนะที่ผมรู้มาดีกว่า นะฮะ ไม่ได้อ่านอะไรเลยอันนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะฮะ ครูบากฤษดาเนี่ยเท่าที่ผมรู้ท่านเนี่ยบวชตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่เป็นเณรและยังเด็กๆเลย นะฮะจะมีรูปของท่านเนี่ยที่เป็นเณรตัวกระเปียกตัวเล็กๆเนี่ย เด็กๆยังเด็กๆอยู่ นะ แล้วก็บวชยิงยาวเลยท่านยิงยาวตั้งแต่เป็นเณรพอถึงอายุครบบวชพระท่านก็บวชพระต่อ นะฮะแล้วก็อยู่ในเพศ บรรพชิตเนี่ยตั้งแต่นั้นมายังไม่เคยออกเลย นะฮะรักษาเพศพรหมจรรย์มาได้ ชั่วชีวิตท่าน ในสมัยเด็กเนี่ยอันนี้ผมฟังคำบอกเล่ามานะ ก็คือมีรูปถ่ายเป็นหลักฐานอะไรเงี้ย ท่านเนี่ยตั้งแต่สมัยเป็นเณรเป็นวัยรุ่นยุควัยรุ่น ท่านเนี่ยมีการฝึกปฏิบัติแบบอุกฤษเลยนะ ก็คือฝึกจนแบบ อดข้าวอดน้ำอ่ะฝึกจนตัวแบบผอมมากจนเนื้อติดกระดูก มีรูปเป็นหลักฐานอยู่ นะฮะฝึกจนแบบ สำเร็จฌานสำเร็จญาณตั้งแต่สมัยเป็นเณรเลยว่าอย่างนั้นดีกว่าสำเร็จอภิญญาด้วยซ้ำ ในมุมมองของผมนะ เนี่ยพอสำเร็จตรงนั้นปั๊บเนี่ยท่านก็เริ่มตระเวนหาครูบาอาจารย์ซึ่งอันนี้ผม ก็จะไม่ได้เล่าเพราะว่าผมไม่ได้เอานั้นรายการมาอ่านแต่ว่าท่านก็มีครูบาอาจารย์อยู่เยอะที่ท่านไปขอ ร่ำเรียนมานะฮะหรือครูพักรักจำมานะแล้วก็จะมี ท่านเนี่ยก็จะเป็น ลูกบุญธรรมของหลวงปู่ทองดำวัดท่าทอง หลวงปู่ทองดำเนี่ยเป็นพระที่นะเป็นเกจิที่เสกวัตถุมงคลได้ ส่วนตัวผมมองว่าเก่งมากๆนะ พระเครื่องท่านเนี่ยคือดีมากๆแล้วท่านจะมีชื่อเสียงอยู่ในท้องถิ่นอ่ะ ไม่ได้ดังระดับประเทศแต่ว่า ถ้าใครหาได้นะถ้าใครหาได้ผมก็อยากจะแนะนำให้ลองหาดูลองพกพระของหลวงปู่ทองดำดู นะฮะ วันนี้เสียงไม่ค่อยดีหน่อย ยังไอไม่หายเลย ทีนี้เนี่ย ในช่วงที่ท่านตระเวนหา เกจิหาครูบาอาจารย์ในการร่ำเรียนเนี่ย ท่านก็จะเป็น พระที่ชอบไปตระเวนไปกราบพระที่แบบว่าท่านมองว่าเก่งอ่ะ นะฮะ โดยจะมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องที่ท่านเนี่ยไปกราบหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ นะฮะ อันนี้เป็นคนติดตามมาเล่านะคือคนที่ติดตามท่านไปวัดบ้านไร่เรื่อยเนี่ยมาเล่าให้ฟังก็คือว่าท่านไปเนี่ยพอไปกราบหลวงพ่อคูณเสร็จปั๊บหลวงพ่อคูณเห็นท่านปั๊บเนี่ย ท่านเนี่ยเรียกเลยหลวงพ่อคูณเรียกเลยเรียกครูบา แล้วก็เรียกเข้าไปในห้อง ไปคุยกัน2 ต่อ 2อันนี้คือถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาเล่ามาว่าไปคุยกัน2 ต่อ 2แล้วก็มีรูปถ่ายตอนนี้ท่านเนี่ยเข้าไปนั่งคุยด้วย นะฮะ อยู่ประมาณ2 ชั่วโมง จนท่านเดินออกมาพอเดินออกมาเนี่ยหลวงพ่อคูณก็มาบอกกับลูกศิษย์ว่า เนี่ยต่อไปนะในอนาคตถ้ากูไม่อยู่แล้วเนี่ย ให้ไปพึ่ง พระรูปนี้ได้ เนี่ยครูบากฤษดาเนี่ยแหละ หลวงพ่อคูณท่านเคยแนะนำลูกศิษย์ให้ไปพึ่งพาได้อยู่ นะฮะ ทีนี้ครูบากฤษดาเนี่ยเท่าที่ผมรู้มานะฮะท่านปฏิบัติมาทางสายพระโพธิสัตว์นะไม่ใช่สายพระนิพพานไม่ใช่สาย ที่จะฝึกเป็นสาวกภูมิอ่ะ ไม่ได้หวังนิพพานชาตินี้แต่ในชาตินี้ท่านก็คือสร้างบารมีอ่ะ เก็บสะสมแต้มจนครบเพื่อไปเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต นะฮะอันนี้คือที่ผมรู้มานะ ก็จะมีเรื่องเล่าอีกอันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังก็คือเป็นเรื่องเล่านะเป็นเรื่องเล่าแบบ ไม่ยืนยันว่าจริงไม่จริง โดยที่ท่านเนี่ย ตั้งแต่สมัยยังหนุ่มเนี่ยท่านจะมีลูกศิษย์ เป็นชาวฮ่องกงอยู่เยอะ เยอะมากซึ่ง คนก็ไม่รู้นะว่าอยู่ๆชาวฮ่องกงมารู้จักท่านได้ไง นะฮะแต่ว่า ลูกศิษย์ท่านที่เป็นชาวฮ่องกงเนี่ย เยอะมากจนแบบว่า ลูกศิษย์ที่เป็นคนไทยเนี่ยไปเที่ยวฮ่องกง แล้วไปเห็นไปกินข้าวร้านอาหารนะก็ไปเห็นรูปครูบาเนี่ยตั้งอยู่แบบบูชาเหมือนร้านอาหารบ้านเราอะที่มีรูปพระมีรูปเกจิที่แบบว่าตั้งบูชาอยู่ นะไปเห็นอยู่ที่ฮ่องกงเนี่ยท่านดังระดับนั้นเลย นะฮะในฮ่องกงอันนี้คือสมัยก่อนนะแต่ในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย ท่านก็จะดังละ ดังไปหลายประเทศละดังในมาเลเซีย จะเป็น คนมาเลเซียที่เป็นเชื้อสายจีนเนี่ยจะเคารพท่านเยอะ นะมาศรัทธาท่านมากแล้วก็คนสิงคโปร์ และก็คนจีนแผ่นดินใหญ่ก็หันมา ศรัทธาท่านมาฝากตัวเป็นศิษย์ท่านเยอะ นะฮะ เนี่ยก็เป็นเกจิอีกท่านหนึ่งที่ดังไปทางต่างประเทศ แต่ทีนี้เนี่ย ที่ท่านดังไปทางชาวจีนอ่ะเอาว่าเรียกว่าชาวจีนอ่ะ เพราะสิงคโปร์เนี่ยจริงๆก็เป็นคนจีนอ่ะเป็นเชื้อสายจีน นะฮะ คนมาเลก็เป็นมาเลเชื้อสายจีนคนฮ่องกงก็เป็นคนจีนคนจีนแผ่นดินใหญ่ก็คนจีนตรงๆอยู่ละ ก็คือเขาจะมีเรื่องเล่าว่าท่านเนี่ย ในอดีตชาติท่านเคยเกิดเป็นกษัตริย์ที่เมืองจีนเป็นฮ่องเต้อะนะฮะ อันนี้เล่าเลยนะเป็นแค่เรื่องเล่านะฮะอันนี้เล่าเป็นเรื่องเล่านะเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องแบบ ไม่ได้มีการพิสูจน์อะไรอ่ะ อันนี้เขาเล่ากันต่อๆมาผมก็มาเล่าต่อๆอีกทีหนึ่งเท่านั้นเอง นะฮะก็คือท่านเนี่ยเคยเกิดเป็นพระเจ้าคังซี พระเจ้าคังซีคือเป็นจักรพรรดิพระองค์หนึ่งของเมืองจีนนะที่มีความโด่งดัง ถ้าใครนึกไม่ออกก็ลองนึกถึงหนังเรื่อง อุ้ยเสี่ยวป้อนะฮะพระเจ้าคังซีก็คือนั่นแหละก็คือกษัตริย์ของอุ้ยเสี่ยวป้อนั่นเอง นะที่แสดงโดยหลิวเต๋อหัวนะฮะ ถ้าพูดถึงก็มีความเป็นไปได้นะเพราะว่า คนเราอะฮะ นะ มาเห็นแล้วจะถูกใจกันเนี่ยก็ต้องมีบุญสัมพันธ์เคยสร้างเคยอยู่ร่วมกันมาอะไรเงี้ยและพระเจ้าคังซีเนี่ยจะโด่งดังในเรื่องของ ความเมตตา ในยุคของท่านเนี่ยจะโด่งดังในเรื่องของความเมตตาเป็นหลัก นะฮะ อ่ะ โอเคอันนี้คือประวัติคร่าวๆแล้วก็เรื่องเล่านะฮะส่วนตัวผมเองเนี่ยเคยได้กราบครูบาท่านครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากนะเพราะว่าผมเองเนี่ยร่วมบุญกับท่านมาตั้งแต่ปี50ต้นๆอ่ะ เพราะท่านช่วงนั้นเนี่ยท่านจะขยายวัดแล้วก็มีการสร้างนู่นสร้างนี่ในวัดของท่าน ฉะนั้นท่านเนี่ยจะมี พระเครื่องวัตถุมงคลออกมาให้ร่วมบุญกันบ่อยในช่วงนั้นเลยมันเป็นเรื่องแปลกมากที่ผมเองเนี่ย ไม่เคยไปเหยียบวัดสันพระเจ้าแดงเลยไม่เคยไปเหยียบวัดสันป่ายางนี่เลย นะฮะไม่เคยได้เหยียบเลย ผมเนี่ยไปผ่าน ไปลำพูนก็จะต้องมีเหตุที่ผมไม่ได้ไปสักที ซึ่งผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าร่วมบุญกับท่านไปเยอะแล้วก็มีผมเองก็ต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มี นะช่วยให้ท่านได้สร้างจนสำเร็จอ่ะ ผมเองก็อยากจะไปเห็นนะให้ชื่นใจอ่ะอยากไปเห็นให้ชื่นใจว่าบุญที่เราทำไปออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เห็นเลยเห็นแต่รูป นะฮะ ก็เป็นเรื่องอะไรที่มันประหลาดมากแต่ผมเองอ่ะก็ยังได้โชคดีอ่ะได้มีโอกาสได้ไปกราบท่านครั้งหนึ่ง นะฮะ ในตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วง น่าจะปี63อ่ะถ้าผมจำไม่ผิด นะฮะ ปี63เนี่ย ท่านมีนิมนต์มาทางบ้านลูกศิษย์ที่กรุงเทพ นะช่วงสงกรานต์ ผมเองเนี่ยก็อาศัยบารมีของลูกศิษย์เนี่ยเข้าไปกราบ ซึ่งไปวันนั้นเนี่ยก็คนเยอะนะฮะคนแบบแน่นห้องเต็มไปหมดเลย เขาก็จะมีการเรียงคิวเราก็ต่อคิวแล้วก็ไปกราบท่านแวบแรกที่ผมเห็นท่านเนี่ย คือโอ้โหท่านแบบผ่องใสมากเลยนะ ดูมีออร่า เหมือนถ้านึกไม่ออกเหมือนให้นึกถึงแบบเหมือนเราไปเห็นดาราแบบ ดาราแล้วเหมือนดาราเขามีออร่าอะไรอย่างเงี้ยลักษณะอย่างนั้น ผมมองนะนี่คือมุมมองของผมนะเป็นลักษณะอย่างนั้นแล้วท่านแบบผิวพรรณผ่องใสมากๆเป็นคนที่ดูมีบารมีอ่ะ นะฮะ ผมเองเนี่ยในวันนั้นก็ได้ไปกราบท่าน นะแล้วก็ได้พกพระของท่านไป นะใส่กระปุกไป เป็น10รุ่นนะเป็น10รุ่นเพื่อเอาไปให้ท่านเลือกให้ ว่าผมเนี่ยพกรุ่นไหนดี ผมจะเลือกองค์เดียวให้ท่านเลือกองค์เดียว วันนั้นเนี่ยพอถึงคิวผมเนี่ยก็กราบท่านเสร็จปั๊บผมไม่ทำอะไรแกะกล่องเลย ยื่นให้ท่าน ปั๊บเนี่ย ให้ท่านเลือกก็ขอให้ท่านเลือกให้ท่านก็เลือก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  จนมาได้รุ่นหนึ่ง นะก็คือรุ่น พระกริ่ง อุดรอะไรสักอย่างผม จำชื่อรุ่นไม่ได้พระกิ่ง เมื่อกี้ยังจำได้อยู่เลยตอนนี้ลืมไปแล้วเอาว่าพระกิ่งที่เป็นชื่ออุดร นะฮะเป็นเนื้อก้นเบ้าและเป็นกาบดำเป็นพระกิ่ง3รอบ เป็นพระกิ่งรุ่น3รอบของท่าน ซึ่งผมก็ร่วมบุญกับท่านมานั่นแหละ นะฮะท่านเลือกรุ่นนั้นให้ผมพก นะฮะ ซึ่งองค์ผมองค์นั้นเนี่ยกลับดำแล้ว สวยสวยมากนะครับท่านเนี่ยจะมีชื่อเสียงในเรื่องของพระกิ่งคือการหล่อการแบบแร่แปรธาตุอ่ะ พระของท่านเนี่ยหล่อมาเนี่ย เนื้อเดียวกันเนี่ยออกมาวันนะจะไม่เหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยนสีได้ นะฮะบางวันบางช่วงเนี่ยอยู่ก็เป็นสีเขียวบางช่วงก็เป็นสีดำแบบดำดำทะมึนเลย แปลกดีนะแปลกมากนะฮะ นั่นแหละ ผมนะ นั่งจ้องตอนนี้ท่านเลือกเนี่ยนั่งจ้องเลยผมอยากจะรู้ไงว่าท่านจะเลือกองค์ไหนผม นะฮะก็นั่งจ้องอยู่ไม่วางสายตาเลย จำได้ว่าไม่วางสายตาเลย นะฮะจนท่านปิด ผมก็รับกลับมาแล้วก็ล็อกเข้าไป นะฮะ แล้ววันนั้นเนี่ย ท่านเนี่ยในวันนั้นเนี่ยท่านก็จะมีแจกพระกับบางคนนะแต่ท่านไม่แจกผม ก็น่าอยู่เพราะว่าผมเอาไปตั้งเยอะขนาดนั้นน่ะเต็มกล่องขนาดนั้นน่ะท่านไม่แจกอยู่แล้ว นะฮะท่านก็จะผูกเป็นไหมเจ็ดสีที่ข้อมือมาให้ นะซึ่งใครที่ไปกราบท่านท่านก็จะผูกให้เป็นเรื่องปกติ นะครับ ผมก็กราบท่านเสร็จปั๊บผมก็ได้กลับมาบ้านเพราะวันนั้นคนเยอะก็ไม่ค่อยได้คุยอะไร คุยเรื่องการปฏิบัตินิดหน่อยท่านก็จะแนะนำให้ดูลมหายใจอ่ะ นะฮะ นั่นแหละผมก็กลับมาบ้าน วันนั้นเป็นช่วงหน้าร้อนเป็นช่วงสงกรานต์กลับมาบ้านเสร็จผมก็อาบน้ำ พออาบน้ำเสร็จปั๊บเนี่ยผมก็มาแกะกล่องดูเพื่อจะเอาพระองค์นั้นเนี่ยออกมาพกอ่ะว่าง่ายๆออกมาพก พอเปิดกล่องออกมาปั๊บเนี่ยผม ตกใจนะเพราะสิ่งแรกที่ผมเห็นเนี่ยไม่ใช่พระ สิ่งแรกที่ผมเห็นก็คือรูปเป็นรูปของครูบา นะฮะ รูปของครูบาเป็นรูปขาวดำนะเล็กๆเหมือนรูปถ่ายบัตรอะรูปถ่ายติดบัตรรูปขาวดำ แล้วก็เป็นรูปหน้าท่านแบบหน้าตอนยังหนุ่มอะ ซึ่งผมก็งงเฮ้ยมาไง เพราะว่า ผมเนี่ยไม่มีรูปนี้ไม่ใช่ของผมแน่นอนผมไม่มีรูปนี้ และผมไม่มีทางที่จะเอาใส่ไปแน่นอนเพราะผมจะเอาพระไปให้ท่านเลือกจะเอารูปไปทำไม นะฮะผมรูปของท่านเนี่ยตอนนั้นผมจะมีเป็นการ์ด นะไม่เป็นระดับโปสเตอร์จะมีเป็นการ์ด รูปแบบนั้นผมไม่มีแน่นอน และรูปนี้มายังไง ในเมื่อตอนที่ ท่านเลือกพระให้ผมเนี่ยผมมองแบบไม่ละสายตาเลย นะฮะไม่ละเลยเพราะผมอยากรู้ว่าท่านเนี่ยจะเลือกองค์ไหนให้ผม นะพอผมเห็นปั๊บ สิ่งที่แวบขึ้นมาก็คือ เรื่องเล่าที่ลูกศิษย์ หรือคนอื่นที่ไปกราบท่านเนี่ย นะฮะไปกราบท่านแล้วก็มาเล่ากันในโพสต์ในกลุ่มของท่านนะฮะ ก็คือว่า คนที่ไปกราบท่านเนี่ยส่วนมากก็จะไปนั่งคุย นะฮะเรื่องทางโลกทางธรรมอะไรปรึกษาท่าน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาคุยเสร็จ สุดท้ายก่อนจะกลับเนี่ยก็จะชอบขอพระท่านกัน นะขอพระท่าน และที่ท่านตอบมาในหลายๆคนที่เจอก็คือว่าท่านจะตอบว่าให้ไปแล้ว ลองดูในกระเป๋าเสื้อสิลองดูในกระเป๋าสะพายสิอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเขาค้นเข้าไปล้วงเข้าไปปั๊บเนี่ย ก็จะเจอจริงๆนะฮะอันนี้คือเล่ากันจนเป็นเรื่องปกติที่ครูบาท่านทำให้เห็นเลย นะ ผมก็เลยไม่ได้แปลกใจมากแต่ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาเจอกับตัวเองนะ แหมแต่เสียดายที่ได้มาเป็นแบบเป็นรูปอะ แต่ถ้าได้มาเป็นพระผมก็คงดูไม่ออกอะเพราะถ้าเป็นพระก็จะปนๆกันอยู่ไง ผมก็จะไม่รู้แต่พอเป็นรูปปั๊บเนี่ยชัดเลยว่าเนี่ยเราไม่มีแน่ๆ นะฮะ ก็เป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่ง คือครูบากฤษดาสำหรับผมท่านเป็นพระอภิญญาแน่นอน แน่นอนนะฮะ ด้วยเรื่องเล่าจากท่านอื่นน่ะแล้วก็ที่ผมประสบพบด้วยตัวเองเนี่ยแหละ นะครับ โอเคโม้ยาวแล้วต่อไปเนี่ยมาพูดถึงพระเครื่องท่านบ้าง 2,000 องค์เนี่ยจะส่งไปที่เมืองนอกแล้วก็ 2,000 องค์เปิดจองในเมืองไทย นะ 2,000 องค์เนี่ยผมบอกเลยนะ ไม่พอหรอกสำหรับลูกศิษย์ท่านอะในเมืองไทย เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกศิษย์ครูบาจะเป็นคนที่มีฐานะ แล้วก็ เวลาเขาจองได้เนี่ยเขาเก็บแบบเก็บยาว ไม่เอาออกมาปล่อยให้เช่าไม่ใช่พวกที่แบบว่ามาค้ากำไรอะไรเงี้ยเกี่ยวกับพระนะ ฉะนั้นพระของท่านเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยการที่จะมาหมุนเวียนเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะน้อย นะฮะนอกจากในรุ่นที่สร้างเยอะๆ เป็นหลักหมื่นองค์อะไรเงี้ยถึงจะมีมาวนเวียนให้เห็นบ่อยๆนะแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีพระรุ่นนี้มาวนเวียนอยู่ ในกลุ่ม ผมบอกอย่างนี้เลยว่า ไม่ดี 80% คือไม่ดี นะฮะรุ่นนี้นะ 80% ที่มาลงโพสต์เนี่ยคือไม่ดีในมุมมองของผม ผมมองเป็นของเลียนแบบ พูดตรงๆนี้เลย รุ่นนี้ต้องบอกว่าดูยากนะจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าเป็นรุ่นที่เป็นงานหล่อ งานหล่อเป็นงานที่ดูยากที่สุด นะฮะถ้าเทียบกับงานเหรียญกับงานผงเนี่ยเป็นอะไรที่รูปหล่อเนี่ยดูยากสุดอยู่แล้วเพราะว่า พิมพ์เขาเนี่ยจะไม่มีความเป๊ะโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วจะมีเนื้อเกินบ้างเนื้อหายบ้าง นะตรงนี้ติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติของงานหล่อ นะฮะ ฉะนั้นโอ้โหเป็นอะไรที่ดูยากแต่ทีเนี้ยผมสังเกตแล้วก็เจออยู่2จุดที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดู เบื้องต้นแล้วกันได้ใช้คัดกรองแล้วกันนะฮะ อ๋อแล้วพูดอีกอย่างต้องบอกอีกอย่างนึง พระของครูบาทุกรุ่นนะผมบอกเลยว่า สามารถพกเดี่ยวได้ทุกรุ่น เพราะว่า ครูบาเนี่ยเวลาท่านสร้างพระเนี่ยท่านไม่ได้สร้างแล้วก็เสกแล้วออกในวันนั้นเลยในช่วงนั้นเลย ส่วนใหญ่เวลาท่านสร้างเนี่ยท่านจะเก็บไว้แล้วก็เก็บไว้เสกอยู่นานเป็นปีนะส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น บางรุ่นเนี่ยยาวนานถึง9ปี นะฮะ 3-4 ปี5ปีนี่คือเรื่องปกติเลย จะเป็นรุ่นที่แบบว่าส่วนใหญ่จะเสกยาวนาน นะฮะ พระกริ่งต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ท่านจะสร้างไว้นานแล้วก็ เสกอยู่เสกจนท่านมั่นใจอ่ะ มั่นใจว่า คนที่ได้ไปเนี่ยจะต้องช่วยเขาได้อะไรประมาณอย่างเงี้ย นะฮะฉะนั้นพระของท่านเนี่ยทุกองค์ทุกรุ่นที่ออกในนามของวัดสันพระเจ้าแดง ผม มองว่า พกเดี่ยวได้ทุกองค์ นะฮะ และอีกอย่าง ต้องเล่าประวัตินิดนึง พระเจ้าแดงเนี่ยเป็นพระบูชาที่ตกทอดมาที่วัดนี้ นะฮะวัดนี้จึงได้ชื่อว่าวัดสันพระเจ้าแดง นะครับเกิดจากพระบูชาองค์หนึ่ง ซึ่งครูบาเนี่ยท่านเคยบอกไว้เหมือนกันว่าพระองค์นี้ตกทอดมาหลายร้อยปีแล้วนะ แต่ว่าผมจำตัวเลขแบบเป๊ะๆไม่ได้อะ และท่านก็บอกว่า พระเนี่ยจริงๆ ส่วนใหญ่พระพุทธรูปพระบูชาเนี่ยก็คือตัวแทนพระพุทธเจ้าเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมฮะ แต่พระเจ้าแดงเนี่ยเป็นตัวแทนของพระปัจเจกพุทธเจ้า ฉะนั้นครูบาเนี่ยท่านก็เลยสร้างพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยออกมาหลายรุ่น ในพระเครื่องของท่านนะ มีทั้งเนื้อผง เป็นเหรียญ นะฮะและเป็นรูปหล่อ สร้างออกมาหลายรุ่น นะฮะและนี่ก็เป็นรุ่นหนึ่งแต่เป็นรุ่นแรกของหล่อลอยองค์อ่ะ นะ โอเคมาเข้าเรื่องของเรานะฮะมาเทียบก่อนองค์แรกจะเป็นองค์ที่ ผมดูไม่ดีนะคู่นี้สำหรับที่ดูไม่ดี นะฮะโดยองค์นี้เป็นองค์ครูจากรูปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ นะเป็นโพสต์ที่เป็นโพสต์เปิดจองเลยผมเอารูปนั้นมาเป็นองค์ครู นะฮะโดยเทียบกับองค์นี้ นะสิ่งแรกที่ผมให้ดูเนี่ยไม่ใช่ไปดูตำหนิแน่นอนเพราะว่าดูตำหนิไม่ได้งานหล่อดูตำหนิไม่ได้เลย ดูรวมๆก่อน ดูภาพรวมก่อนว่าเป๊ะไหม สององค์นี้ดูภาพรวมไม่ค่อยเป๊ะนะในมุมมองของผมไม่ค่อยเป๊ะ นะฮะดูไกลๆเนี่ยดูภาพรวมไม่ค่อยเป๊ะ จุดหนึ่งที่ผมแนะนำ คือเนื้อพระ เนื้อของท่านเนี่ย เนื้อพระท่านเนี่ยจะเป็นเนื้อสีทองตุ่นๆนะฮะเป็นเนื้อชนวนนะทองตุ่นๆไม่ใช่ทองอลามไม่ออกเหลืองจะเป็นทองออกตุ่นๆไม่แบบเหลืองจ้าอะไรเงี้ย นะฮะแล้วก็จะมีเป็นความ มีความลอกๆอ่ะเป็นเนื้อทองแบบออกลอกๆหน่อยๆอ่ะ นะฮะลอกๆหน่อยๆให้เห็นปลาย จะไม่เยอะแบบนี้นะฮะจะไม่เยอะแบบนี้จะเห็นได้ในทุกองค์เลยนะ ฮะ องค์ที่ผมมองว่าใช่จะเห็นได้นะ นี่คือจุดที่หนึ่ง และจุดที่สองที่ผมให้เป็นจุดสังเกตก็คือมือของท่าน มือของท่านเนี่ยจะมีความเป๊ะกันในองค์ที่ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น นะเท่าที่ผมไปพยายามดูมานะ ส่วนสององค์นี้ชัดเจนว่าไม่เป๊ะ นะฮะ มาดูด้านหลังบ้าง ดูด้านหลังเนี่ย องค์นี้ก็มีความไม่เป๊ะอีกอย่างก็คือในเรื่องของสายที่ลงมาเนี่ยก็จะมีความโค้งลงมามุดลงมาซึ่ง ในองค์ครูเนี่ย จะตรงลงมาตรงๆ ค่อนข้างจะมีความตรง นะอันนี้จะมีความโค้งแล้วก็มามุดตรงเนี้ย เนี่ยไม่เหมือนและดูเนื้อนะฮะเนื้อเนี่ย เขามีความลอกมากจนเกินไปเนื้อดูไม่ธรรมชาติอะนะ ส่วนองค์นี้จะมีความลอกปะปลายดูมีความธรรมชาติอันนี้ผมให้เป็นจุดสังเกต นะฮะ สองจุดมาดูองค์ต่อไป องค์ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น องค์นี้ผมมองไม่ดีนะ ฮะ ดูนะ เขาจะมีความลอกไหม ไม่ค่อยมีและดูเนื้อจะดูเหลืองอลามจนเกินไป นะฮะมีความอลามจนเกินไปแล้วพอมาดูมือปั๊บ ไม่เป๊ะ นะฮะ องศาเนี่ยเหมือนจะคนละด้านกัน เนี่ย อันนี้เป็นจุด ที่ผมใช้ดู นะที่ผมพยายามดูและแยกให้เพื่อนๆดูดีกว่า นะฮะ พอมาดูด้านหลังดูเนื้อเนี่ยไม่มีความลอก นะฮะไม่มีความลอกและดูอลามมากจนเกินไป องค์นี้เป็นองค์ของผมที่จองทัน องค์นี้เป็นองค์ที่ ไม่สมบูรณ์ที่สุด คือองค์ที่มีตำหนิมากที่สุดอะว่างั้นเถอะ ดูนะฮะ ผมเลือกองค์นี้มาเพราะว่า มีความไม่สมบูรณ์นี่แหละ ดูตาท่านนะฮะไม่เหมือนแล้วเนี่ย อันนี้คืองานตำหนิ งานตำหนิของงานหล่อ นะและองค์นี้เดี๋ยวจะมีให้ดูอีกแต่พอดูเนื้อนะฮะจะมีความลอกๆเนี่ยลอกๆเนี่ยปะปลายเห็นไหมฮะ ลอกๆปะปลายให้เห็น นะ ทองจริงๆเนี่ยจะไม่ได้เหลืองอลาม นะฮะ พอดูมือเนี่ยสององค์เนี้ย จะมีความเป๊ะเลย ใช่ไหม นะฮะเนี่ยมีความเป๊ะเอามาดูด้านหลัง ด้านหลังดูรวมๆดูรวมๆมีความเป๊ะกว่าเมื่อกี้นะใช่ไหม นะฮะดูมีความเป๊ะกว่าเมื่อกี้แล้วก็ดูพอดูเนื้อเนี่ย จะมีความลอกๆอยู่เนี่ยยิ่งด้านล่างเนี่ยชัดเลย นะฮะ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้แต่สภาพแสงก็ต่างกัน นะแล้วก็วันนะก็จะมี แตกต่างกันไปบ้างแต่ว่าจะไม่หนีกันมาก นะฮะองค์นี้เป็นองค์เดิมแต่เป็นคนละสภาพแสงผมเอามาให้ดู เพราะว่าพอเป็นสภาพแสงคนละแบบแล้วเนี่ยเราจะเห็นรายละเอียดได้มากกว่า นะฮะ ด้านหลังนะ รายละเอียดของความลอกเนี่ยความลอกเนี่ยเราจะเห็นเป็นทองแบบดูลอกๆลอกๆหน่อยเหมือนเราไปแปะทองอ่ะ เหมือนเราไปปิดทองพระแล้วก็จะมีจุดที่แบบว่าปิดไม่ได้ ปิดได้ไม่สนิทอ่ะ เป็นลักษณะอย่างนั้น นะฮะ และอีกอย่างก็คือผมจะให้ดูรายละเอียดตรงนี้ด้วย เนี่ยตรงนี้มีความเนื้อเกิน มันจะมีจุดที่ไม่เหมือนเนี่ยในงานหล่อเนี่ยจะมีจุดไม่เหมือนเนื้อเกินเนื้อหายอย่างเงี้ยเนื้อหายนะฮะ เนี่ยจะมีส่วนอย่างนี้มาให้เห็นปลายๆนะ ต่อมาดูองค์นี้ องค์นี้เป็นองค์ที่ผมดูว่าดี นะฮะแล้วก็เอารูปเนี้ยเอามาจากปี62เลย นะฮะ ดูองค์รวมเนี่ยมีความเป๊ะและองค์เนี้ยหล่อเต็มจนมีเนื้อเกินด้วยซ้ำ หล่อเต็มคือองค์เนี้ยสวยเลย นะฮะ ดูมือนะครับมือเนี่ย มือมีความเป๊ะกัน นะมี2ลูกมี2เป็น2เป็นเนินขึ้นมา2ลูกเนี่ยเห็นไหม เหมือนกันนะฮะ พอดูเนื้อเนี่ยองค์เนี้ยปี62ไงความชัดก็เลยจะน้อยหน่อย นะ จะมีความลอกให้เห็นอยู่บ้างแต่ข้างหน้าเนี่ยยังไม่ชัดเท่าไหร่แต่พอมาดูข้างหลังปั๊บเนี่ยชัดเลยอย่างที่ผมบอก เหมือนเราปิดทองอ่ะไปปิดทองพระแล้วปิดได้แบบไม่เต็มอ่ะจะมีส่วนที่แบบว่า นะปิดไม่เต็มอยู่ นะฮะ เนี่ย แล้วมาดูองค์รวมนะดูองค์รวมเนี่ยคือเป๊ะ จะมีความเป๊ะให้เห็นอะ พระ ของครูบาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย คือผมจะทำรุ่นนี้ออกมาเนี่ยผมก็ไล่เก็บข้อมูลนะ ก็ได้ดูอ่ะคือคนที่มาโพสต์ใหม่ๆทุกวันเนี่ยก็ได้เห็นประจำอ่ะ ทีนี้เนี่ย ผมบอกเลยนะ ทุกวันที่มาโพสต์เนี่ยประมาณ 80% เนี่ยคือผมมองไม่ดีทั้งนั้นเลยผมมองว่าเป็นของเลียนแบบ นะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า พระของท่านเนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยสร้างออกมาน้อยจำนวนน้อย แล้วคนที่ได้ไปอ่ะลูกศิษย์ของท่านได้แล้วเขาส่วนใหญ่เขาเก็บเลย นะฮะ จะมีแค่บางรุ่นที่สร้างหลักหมื่นองค์ อันนั้นจะหาได้ง่ายหน่อย แล้วก็แต่ก็มีของปลอมออกมามีของเลียนแบบออกมานะอย่างล่าสุดมีปิดตาเนื้อตะกั่ว นะฮะก็มีของที่ผมดูว่าเป็นของเลียนแบบออกมาแล้วนะเช่าหาระวังนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือ พระของท่านเนี่ย เป็นไปได้ถ้าจองทันให้จอง นะใครที่อยากจะลองพกพระของท่านเนี่ยให้จองให้ทัน ถ้าจองไม่ทันจะมีช่วงนาทีทอง ก็คือหลังจากที่มีการพระออกมาแล้วอ่ะ ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แรก นะฮะ2อาทิตย์แรก จะเป็นนาทีทองถ้าจะเช่าให้เช่าช่วงนั้น เลยไปแล้วเนี่ย ของเลียนแบบเริ่มมาแล้ว โอเคแล้วก็สุดท้ายนี้นะฮะ ผมต้องขออนุญาตนะฮะมาขออนุญาตตอนท้ายเอา ขออนุญาตเจ้าของพระทุกองค์นะฮะในการนำรูปมาเป็นวิทยาทานนะครับอันนี้ผมทำเพื่อเป็นประโยชน์กับคนหมู่มากนะ ให้เขาได้พระ ให้เขามีหลักในการคัดกรองพระแท้ในการเช่าหานะครับใครมีรุ่นไหนอยากให้สำรวจก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ